ดินจะเย็นและฟูอย่างนี้เลยค่ะ
ดินสูตรนี้น้องจูนใช้ปลูกอะไรบ้างหลักๆเลยนะ
หลักๆก็จะเป็นผักสลัดค่ะหรือเราจะเอามาผสมกับดินสูตรหนึ่งก็ได้ค่ะ
ก็คือปลูกได้ทั่วไปเลย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสูตรหนึ่งจะใช้ปลูกเคลปลูกคะน้าใช่ไหม
ใช่เป็นหลักเลยค่ะ
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาทำดินสูตรสองครับซึ่งน้องจูนใช้ปลูกผักที่สวนอย่างเช่นต้นอะไรบ้างครับ
ผักสลัดเลยค่ะอันนี้เพราะว่าต้องเป็นดินที่ร่วนเพราะว่าผักสลัดรากเล็กค่ะอันนี้หมักครบหนึ่งเดือนเราจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
ส่วนผสมหลักๆน้องจูนใช้อะไรบ้าง
มีดินถุงหรือดินเก่าที่ร่อนแล้วนะคะหนึ่งส่วนแกลบดิบหรือว่าใครมีแกลบหมักก็ได้นะคะหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้วค่ะแช่น้ำอย่างน้อยสามวันหรือว่าแช่จนน้ำขาว แล้วก็ขี้วัวนมแห้งค่ะ
แล้วก็ใช้อะไรรดราดบ้างครับ
มี EM ค่ะช่วยย่อยสลายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำส้มควันไม้ช่วยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดินค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะก็จะมีขี้งัว แกลบดิบค่ะหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้วหนึ่งส่วนค่ะ แล้วก็ดินหนึ่งส่วนค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็รดด้วยน้ำสามลิตรนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งส่วนค่ะ EM ค่ะหนึ่งส่วน น้ำส้มควันไม้เล็กน้อยค่ะ
ราดลงไปเลยนะ
ราดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ผสมได้แล้วนะคะเราก็จะมาหมักใส่ในกระสอบค่ะ
กระสอบอันนี้ก็คือเราเขียนว่าดินหมักสูตรสอง วันที่สิบสองเดือนสามปีสองสามนะครับ
ค่ะ
อันนี้น้องจูนเราต้องหมักทิ้งไว้กี่เดือน
อ่าหนึ่งเดือนเหมือนกันค่ะ
หนึ่งเดือนเหมือนกันเหมือนสูตรหนึ่งเลยนะ
ใช่ค่ะหมักใส่กระสอบได้เลย
รวบปากกระสอบเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผูก
แนวนอนให้เสมอกันค่ะ
อืม หมักไว้กี่เดือนครับ
หมักไว้หนึ่งเดือนขั้นต่ำค่ะหรือว่าจนกว่าดินเราจะเย็นค่ะพลิกกระสอบให้การหมักย่อยสลายมันเข้ากันหมดทั้งกระสอบค่ะ
วันที่เรามาพลิกเราต้องเปิดดูกระสอบด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเปิดเช็คดินดูเลยค่ะถ้าแห้งเราก็เติมราดลงไป EM จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำส้มควันไม้เล็กน้อยค่ะผสมน้ำนิดเดียวค่ะแค่ราดให้พอชื้นนะคะแล้วก็มัดเหมือนเดิมค่ะ มัดให้แน่นแล้วก็เก็บไว้ที่ร่มค่ะขั้นตอนหนึ่งเดือนแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะออกมาก็จะเป็นดินอย่างนี้เลยค่ะ ดินจะเย็นและฟูอย่างนี้เลยค่ะ
ดินสูตรนี้น้องจูนใช้ปลูกอะไรบ้างหลักๆเลยนะ
หลักๆก็จะเป็นผักสลัดค่ะ
ผักสลัด
หรือเราจะเอามาผสมกับดินสูตรหนึ่งก็ได้ค่ะ
ก็คือปลูกได้ทั่วไปเลย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสูตรหนึ่งจะใช้ปลูกเคลปลูกคะน้าใช่ไหม
ใช่เป็นหลักเลยค่ะ
สำหรับคนที่ต้องการปลูกผักสลัดให้ใช้ดินสูตรสองถ้าเกิดอยากปลูกพวกเคลให้ใช้ดินสูตรหนึ่ง
ค่ะ
สูตรนี้คือได้ผักสวยงามตามที่น้องจูนปลูกแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ สวยงามต้นใหญ่อย่างนี้เลยค่ะ
ระหว่างที่ปลูกมีรดราดบำรุงด้วยอะไรบ้าง
มีน้ำหมักปลาค่ะ น้ำหมักปลาก็จะใช้อาทิตย์ละครั้ง จะพ่นช่วงเช้า แล้วก็มีฮอร์โมนไข่ จะใช้ไม้ผลค่ะ
อะไรที่ติดลูกเป็นผลก็คือจะใช้ฮอร์โมนไข่อย่างเช่นพวกมะเขือเทศแตงมะระนะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนที่อยากปลูกผักให้สวยเหมือนของน้องจูนก็คือสามารถใช้ดินสูตรหนึ่งและสูตรสองที่น้องจูนได้แนะนำเราได้เลยครับแล้วก็ตอนนี้น้องจูนมีเพจใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีเพจชื่อ Little Girl Garden เหมือนกันค่ะ
ก็คือเพิ่งเปิดเพจขึ้นมา
ใช่เพิ่งเปิดเพจค่ะ
โอเควันนี้ขอขอบคุณน้องจูนมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ